ครับ อันนี้เมนูแป๊ะซะป๋าช่อนนะครับผม บ่ได้ลงคลิปเมินเลยนะครับ เพราะว่าบ่ค่อยมีเวลานะครับ เวลามีแต่งานนะครับ ทำแต่งาน วันนี้ก็ขอฝากนะครับ เมนูแป๊ะซะปลาช่อนนะครับ นะครับ มีปลาช่อน ถ้าเป็นภาคกลางก็จะว่าแกงส้มปลาช่อนนะครับเนาะ ตัวใหญ่ๆ เลยครับผม ปลาริมครับ ปลาริมตัวใหญ่ๆ เลยพี่น้องเฮ้ย น่ากิ๋น น่าจิ้ม น่าลองเนาะ โอ้โห เหมาะแต๊ๆ นะครับเฮ้ย มีนี่ตวย นี่ แน่นอนก่อครับ นี่ แบบลูกทุ่ง ลูกทุ่งเลย แก้วนี่สั่งพิเศษ มีนี่ตวย ขนมเส้นผัดซีอิ๊ว โอ้โห ลำครับ ของกิ๋นบ้านเฮา ลำแต๊ๆ นะครับผม แก๋งส้มแป๊ะซะนะครับเนาะ ถ้าเป๋นเฮาก็ฮ้องแป๊ะซะปลาริม แป๊ะซะปลาช่อนนะครับ มา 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 พี่น้อง กิ๋นด้วยกั๋นนะครับ เดี๋ยวก่อน จักโบกก่อน จักโบกก่อนเนาะ โบกน้อยๆ นะครับ จักโบกใส่ก่อน ไว้ข้างล่าง นี่ เดี๋ยวก็บึกเลยนะครับเนาะ โอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆ เดี๋ยวก่อน หากับแกล้มก่อน พอดีบ่ได้เตรียมช้อนมาครับ เอาเนี่ย โอ้ ใจ้ อันนี้หอม ผักกาดดองเนาะ ใจ้ หอม นี่นะครับ โอ้ อร่อย เหมาะ โอเคนะครับ คลิปนี้สั้นๆ แต่ได้ใจ๋ความ ซ่อนเร้นความอร่อยและความลำ กับข้าวแป๊ะซะบ้านเฮานะครับ อันนี้พุงมันนะครับ พี่น้องเหย พุงของปลาช่อนเนี่ย ทุกคนหมายปองนะครับ พุงกับพวกลำไส้นะครับ กระเพาะ จุดอร่อยมันจะอยู่ตี้พุง แล้วก็ลำไส้ตี้เปิ้นเอาไปทอด ทอดกรอบนะครับ อันนี้สั่งมาซื้อมานะครับ บ่ได้ทำเอง เพราะว่า แล้วก็พุง พุงนี่ผมเจาะละ แล้วก็หัว ส่วนหัวนะครับของปลาช่อนนะ อร่อยนะครับ อร่อย ทานกับข้าวสวยอุ่นๆ อร่อยนะครับ อร่อยมาก ลำแต๊ๆ พอดีข้างบ้านมีงานเลี้ยงนะครับ เสียงจะดังนิดหนึ่ง เดี๋ยวเขาก็พักแล้ว ฮ้อนเนี่ย เดี๋ยวเขาก็พักแล้ว มันฮ้อน อากาศมันฮ้อน อากาศมันร้อน เปิดเพลงเสียงดังบ่ดี บ่ม่วน